สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Genshin Impact นะ อ่า อันนี้ผมก็ล็อกอินทาง Facebook นะ เดี๋ยวกดเริ่มเกมไปเลย อันนี้ก็ไม่ได้เล่นแบบมาโชว์กาชาเปิดอะไรนะ คือผมเล่นแบบเล่นคลายเครียดอะเล่นแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปโอเคกดไปเลย ใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์การเล่นที่ดีขึ้น แต่พอดีไม่ได้ใส่หูฟังอะเล่นสดไปเลย
So, what you're trying to say is that you fell here from another world?
อ๋อ มาจากโลกอื่นนะครับ มาสองดวงเลยนะครับ แล้วมาลงที่นี่
But when you wanted to leave and go on to the next world, your path was blocked by some unknown god?
Outlanders, your journey ends here. Who are you? The sustainer of heavenly principles. The arrogation of mankind ends now.
เรื่องหนึ่งตัวละครจากฝาแฝด อ๋อ ขอให้เลือกตัวใดตัวหนึ่ง ผมเอาตัวนี้ก็แล้วกัน ผู้ชาย ชื่อของคุณคือ โอเค เดี๋ยวใส่ชื่อไปเลย ผมต้องชื่อนี้ นี่ สมชายงอกเป็นไง
Lumine!
เอ้า ชิบหายแล้วอีกอีกคนนึงต้องไปเหรอเอ้ย แล้วกลายเป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้เลยอะอ้าว เฮ้ย โอ้อย่างนี้ต้องแก้แค้นแล้วเนี่ย เออ ตายซะไอ้สัตว์ โอ้เวรแล้วมันแข็งแกร่งเกินไป อย่าบอกนะเราก็โดนด้วย เรียบร้อย
Wait! Don't go! Give my sister back!
ก็อย่างนี้แหละเทพที่ไม่รู้จักนั่น พาตัวน้องสาวของฉันไป
And just like that,
แล้วฉันก็ ถูกเทพไล่ผนึกและสูญเสียพลังที่เคยมีไป
God took away my sister.
อ๋อ
Some kind of seal was cast upon me,
หมดเทพแล้ว พวกเราที่เคย ก้าวข้ามผ่านโลก
and I lost my power.
ต่างๆมามากมายก็มาติดอยู่ที่นี่
So while we used to travel from world to world, we are now trapped here.
เฮ้ยนี่มันคิริ โตะปะเนี่ย
How many years ago was it?
นั่นมันเรื่องเมื่อกี่ปีมาแล้วกันแน่นะฉันไม่รู้เลย
I don't know. But I intend to find out. When I woke, I was all alone
หลังจากตื่นขึ้นมาฉันก็ล่อนเล่คน เดียวไปเรื่อยๆจนเมื่อสองเดือนก่อนที่มาเจอกับเธอ
until I met you two months ago.
Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned.
อ้าว เจอกันเพราะไปตกปลาได้เหรอวะ
So Paimon will do her best to be a great guide.
เนี่ย อ๋อ เขาจะมาเป็นคนนำทางให้เรา หรือว่าจะเป็นคู่หูให้นี่เอง
We should head off.
เออตาลัก
Let's get going!
โอเค ถึงเวลาเล่นแล้วแต่ละเพิ่มหลุมหมุนหมุนกล้อง อืม ลิ้นพันกันอีกแล้ว อ๋อ ทีนี้ อ๋อ ซูม ซูมเข้า ซูมออกได้ อืม โอ้ แต่ภาพก็สวยนะครับ นี่ เป็นเงาเลย สักพักหนึ่งเครื่องกูกระตุกนะ <laughs> เดินบนทรายก็มีรอยเท้า ก็รายละเอียดดีดี สวยอยู่ครับ นี่ก่อนจะไปทำ quest เดี๋ยวขอเดินมาดูสภาพหญ้าหน่อย พริ้วไหวไหม พริ้วไหวอยู่เนาะ เตะก้อนหินกินก้อนหญ้านะ หญ้าเป็นก้อนหรือว่าหยอกๆ เมื่ออยู่ใกล้จุด teleport แตะที่ปุ่มเพื่อปลดล็อกจุดนั้น อ๋อ อันนี้ก็เพิ่งเล่นนะครับ ก็สำหรับใครที่รู้ก็แนะนำบอกผมด้วยนะ คือผมก็เป็นมือใหม่เนี่ยแหละ อารมณ์แบบเหมือนเล่นแบบไม่รู้หาอะไรเลย แล้วก็กดมาเล่นนะ เปิด minimap อ๋อ เรา warp ไปที่นั่นได้ อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ที่ที่เปิดได้ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าๆไหนดู map หน่อยสิ โอ้โห ดำเลยอะ <laughs> เพิ่งจุดได้เปิดจุดได้แค่ตรงเดียว อ๋อ เราต้องไปหาจุดเพิ่มแน่เลยเนี่ย นี่อะไร Sweet Flower อ่า เก็บไป น่าจะเน้นฟาร์มนะ อ่า เก็บเก็บไป ตะกี้มันขึ้นที่ผมกดดูกระเป๋าไง อ๋อ นี่ก็จะเป็นค่าสถานะอาวุธ artifact กลุ่มดาวพรสวรรค์ข้อมูลเฉพาะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครเสียงพากย์เนาะ รายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยให้ดูทีหลังโอเค เดี๋ยวต้องทำตาม quest เขาก่อน นี่นะมันกระปอมหรือแย่น่ะ นี่มานี่มานี่เดี๋ยวจะเฮ็ดลาบก้อย จับปุ๊บ lizard tail อ้าว นี่มันกิ้งก่าหรอกเลย
The path ends here. Guess we'll just have to climb. Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover. Okay, let's take the route we planned.
อ๋อ ให้เราปีน
We're off to
โอ้ เรื่องเรื่องกล้วยๆ
a statue of the Seven!
โอ้โห ปีนง่ายๆอย่างนี้ ไม่เสียพลังงาน เยอะหรอกเจ๊
Which of the seven are you looking for exactly?
ไป อากาศมันร้อน ประเทศไทยมันร้อน เจอน้ำตกไม่ได้ ต้องขอกระโดดลงไปเล่นหน่อย น้ำก็สีสวยเนาะ สีฟ้าๆเป็นคลื่น ข้างล่างก็เห็นปลาด้วยนะ อืม เทียบกับคลองข้างบ้านผมนี่คนละเรื่องเลย <laughs> เฮ้ย นี่มันอะไร เก็บให้หมดเลย คลาร่าลิลลี่ ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ คล้ายๆดอกบัวมั้ง ผมเห็นมันอยู่ตรงริมน้ำ อันนี้ก็อ่านว่าอะไรวะ ซันเซเทีย อารมณ์เหมือนชมพู่วะ อืม ประมาณนั้น ก็ได้ได้มาเยอะนะ เอามากินเพิ่มเลือดได้
Oh, wow!
That's a statue of the Seven.
นั่นก็คือ Statue of the Seven อ๋อ
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
รูปปั้นของเทพ เจ็ดสี มณีเจ็ดแสงนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ต่างๆ เป็นสัญลักษณ์ของ การคุ้มครอง
Among the seven gods,
ในหมู่เทพทั้ง เจ็ดนั้น
this god controls the wind.
เทพ ตนนี้ควบคุมลมนะ
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the Anemo god, but Paimon will take you to the Anemo god's place first, and there's a reason why.
ถึงจะไม่รู้ ว่าที่เธอตา มหาอยู่ใช่เทพแห่ง ลมหรือเปล่าแต่ ว่า ที่ฉันนำ เธอมาดินแดนเทพแห่งลม ก่อนนั้นมีเหตุผลอยู่นะ เหตุผลของเธอคืออะไรวะ อ๋อลำพบทฉากที่หนึ่ง คนแปลกหน้าผู้มากับฮาตาริ หยอกๆมากับสายลม
As we all know, poetry and language flow like the wind. There'll definitely be someone there who knows about your sister. At least that's what Paimon thinks.
อ๋อ คือเราจะมาตามหา เบาะแส ของน้องสาวเรานะเออ
Whether the gods actually answer you is a different story.
น้องสาวเราน่าจะยังไม่ตายยังจะ
You never know unless you try.
มีชีวิตอยู่นะ ดูทรงแล้ว
So let's hop to it.
ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านแห่งลมนะ หมู่บ้านแรกที่เราจะมาตามหา นั่นน่าจะเยอะ น่าจะแบบดินน้ำลมไฟดูทรงแล้ว อืม สับปะรดมันวิบวับเหลือเกิน ขอโด้หน่อยนะ อ้าว เบอร์รี่เหรอวะนึกว่าสับปะรดสีเหลืองๆผมว่าสวยมากเลยนะบรรยากาศฉากอะไรในเกมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ไม่เทียบกับในคอมนะ หมายถึงเกมในโทรศัพท์ผมว่าสุดยอดแล้วครับ
You can swim right over.
ไพมอนบอกว่าน้ำข้ามมาได้เลยนะ อืม โอ้ไม่คิดจะหิ้วปีกขึ้นไปเลยเหรอ เธอก็มีปีก วันนี้เราต้องว่ายน้ำเสื้อผ้าเปียกหมดเลย เอา เอามือไปแตะรูปปั้น เอานี่มันอะไรกัน ขอพรได้ข้อหนึ่งใช่ไหม ต้องครบให้เจ็ดลูก ไอ้นั่นมันดราก้อนบอล แสงสีนี้นี่มันอะไรกัน เราจะได้พลังใหม่อย่างนั้นเหรอ ปลดล็อกจุด teleport อ๋อ ก็ขึ้นจะเป็นเหมือนเปิด map นะ แผนที่ตรงนี้
Ooh, did you just feel the elements of the world?
โอ้ เธอรับรู้ถึง พลังงานธาตุของโลกนี้ไหม ไม่รู้ อ่ะ
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of
โอ้นี่สินะพลังฮาตาริ
Anemo. As much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
คนบนโลกหากอยาก ได้รับพลังมันจะเป็นไปไม่ ได้เลยที่จะได้ง่ายแบบเรา ขนาดนั้นเชียวเหรอ
It's a bit rude to say that about the power the gods just gave you.
เอ้า น้องเขาเป็นพระเจ้าเห รอ
If we keep heading west from here,
เฮ้ย พระเจ้าอะไรน่ารักขนาด
we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
นี้ โอ้ย โดนน้องเขา ไล่ให้ไปรีบ
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
ไปเมืองนั้นได้แล้วครับ <laughs> เมืองมอนสเตดคือเมืองแห่งลม ซึ่งบูชาเทพแห่งลมหนึ่งในเทพทั้งเจ็ด
So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
อื ม
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your sister.
รู้ได้ยังไงว่าจะมีเบาะแสน้องสาวของผม
Let's move then.
โอเค งั้นเดินทางกันโลด
The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign.
พลังงานธาตุของ โลกนี้ตอบ สนองต่อการอธิษฐาน คิดว่าเป็น สัญญาณที่ดี สัญญาณที่ดีต้องเป็น ห้าจี แล้วก็ไม่ตกหล่นครับ ต้องเสถียร โอ้ นี่มันเอียงก่อ โอ้ นี่มันก้อนเยลลี่ไฟ เอาเดี๋ยวทีบตกน้ำเลย นี่กระจายไปดี เอามันไม่หมดเหรอ อ๋อ หรือต้องตีเรื่อยๆ อ๋อ น่าจะแบบให้เราฝึกใช้ skill นะครับ แบบนี้ อันนี้ขอฟาดก่อน ฝึกตีก่อน มาดี มาดีได้ทั้งวันน่ะ ได้ทั้งวันอ่ะครับ กับเยลลี่ไฟอ่ะ นี่ แต่ก็คิดอยู่นะเมื่อไหร่จะหมดสักทีนึง โอเค ตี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 ต่อไปเรื่อยๆ แต่ค้าง skill เพื่อชาร์จพลังให้มันแรงขึ้น อืม ดี เอาขึ้นท่าไม้ตายแล้วไหนดูหน่อยดิ นี่ พายุหมุน โอ้โหโดยพวก
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
นั้นเป็นพายุไฟเลยโคตรเท่ โอเค
Oh, Paimon's so jealous.
เวลสองแล้วนะขึ้นเวลเร็วมาก
Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
ได้ ไก่ด้วยตัวนึง ตะกี้ไพมอนบอกอิจฉาเราด้วยนะ แสดงว่าเขาเขาเอาพลังนี้มาไม่ได้ โอเค ได้เวลาเข้าเมืองมอนสเตดสักทีนึง ผมมั่นใจแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรหยุดยั้งผมได้แล้ว อืม อ๋อ นั่นไงขึ้น mark เข้าทางเข้าเมืองแล้วครับ อีกสี่ร้อยกว่าเมตร นี่ sweet flower เก็บอีกดอกหนึ่ง เผื่อได้ใช้อะไรสักอย่างนะครับ ผมมั่นใจว่ามันต้องได้ใช้สักอย่างหนึ่งแหละ อู้นั่นมันมังกือนี่หว่า
Wow, what is that?
มังกรไงไพมอนไม่รู้จักเหรอ
There's something huge in the sky! It's headed towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
นี่เลย ก่อนอื่นเราต้องมาสู้กับพวกกีกี้ก่อนนะ มานี่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไก่ย่างถูกเผา โอ้ยโดนไฟเผา เอาเอาเอามันโดนไฟตัวเองเลือดลดด้วยเหรอ <laughs> ตายเพราะไฟตัวเอง เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ อันนี้ผมจะมาตีนี่นะ น่าจะหมดแล้วแหละ อันนี้ก็มือใหม่นะ ยังไม่รู้อะไรมาก เปิดหีบไปเลย ก็จะมีพวกศิลา สมุดอะไรสักอย่าง น่าจะเอาไว้อัพเวลฮีโร่นะ ดูทรง กระโดดลงมาเลือดลดไหม ไม่ลด เฮ้ย นี่มันเยลลี่สีฟ้าสลามมะเนี่ย เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลาม งั้นพี่ก็ขอหน่อยนะ ขอเก็บเวลจากสลามหน่อย เฮ้ย กิ้งหมุนอยู่บนก้อนหินด้วยน่ารักดี หลังจากที่เราฆ่าสลามได้นี่ครับ ก็ขึ้นเป็นสลามคอนเดเซนนะครับ เป็นของที่หายากในโรงงานธาตุ หมายถึงธาตุที่แบบธาตุธาตุดินน้ำลมไฟนะ ไม่ใช่ธาตุแบบนั้น โอเค เรามาถึง Whispering Wood แล้วนะ โอ้ แล้วก็เจอกระปอมอีกแล้ว ไหนยิ้มหน่อยดิ เอาทำไมไม่ขึ้นน่ะ เอาเพิ่งขึ้น สงสัยเน็ตจะมีปัญหานะครับ อืม สวยแล้ว อ่า มี cutscene มีบ่อยนะเราเนี่ย
Huh? Look at that!
ดูนั่นสิดูอะไรล่ะแอบไปดูกันนี่เรามาจอบหลอยเบิง เฮ้ยมีคนกำลังคุยกับมังกรคุยได้ได้เหรอวะ
Don't be afraid.
อย่าได้กลัว ไปสบายใจ
It's all right now.
ได้ฉันกลับมาแล้วอ๋อคนนี้เป็น
I'm back.
เจ้าของมังกรเหรอ
Is he talking to a dragon?
เอาอยู่ดีๆเอามีแสงเอาอยู่ดีๆก็ฉายแสงซะงั้นอ่ะมังกรแหกปากแล้วเขารู้แล้วเนี่ย
Who's there?
โอ้ครับ อย่าบอกนะว่านี่คือบอสตัวแรกที่ให้กูสู้อ่ะจะเอาอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย เฮ้ยตายแน่เลยอย่าอย่าอย่าแดกกู อุ้ยตกใจหมดอ๋อมันบินผ่านเฉยๆ
That was close. Paimon almost got blown away.
เออน้อนไพมอนเกือบปลิวไปเลยตะกี้นี้
Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair, thanks.
ยังดี ที่คว้าผมเธอไว้ทันขอบคุณนะ ต้องตอบไปว่าดีที่ผมไม่หลุดไปนะ
Just what was that? Paimon thought we were gonna get eaten. Hmm. It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
คุยกับมังกรนี่มันเรื่องปกติงั้นเลย
<sighs> Of course not.
เออนั่นน่ะสิ
Oh, what's that?
โอ้นั่นมันอะไร ไอ้ก็บอกฮูคือกันลูกไฟกระ
There's some kind of shiny red thingy on the big...
พริบแดงๆที่อยู่บนหินก้อนใหญ่ ก้อนนั้น
Let's go take a closer look.
เราก็ไปดูใกล้ๆกันโอ้ถ้าเกิดตอนกลางคืนนี่กูกระสือเลยนะเนี่ยบิน
Be careful.
หนีเลย
Paimon doesn't have a good feeling about this.
มันคืออะไรมันคือ Crimson Crystal
Paimon's never seen a stone like this before,
ไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาก่อน เลยบอกไม่ถูกว่า
so Paimon can't tell what it is.
มันคืออะไร
All Paimon knows is that it's dangerous.
รู้แค่ว่ามันอันตรายมากระวังตัวไว้ก่อนดีกว่า
Best we put it away for now.
อ่ะแล้วไม่รู้เลยรู้ว่าอันตราย
Okay, we've got it.
อะไรของเขาวะ
Now let's get out of here.
แล้วมาบอกว่าเรารีบเปลี่ยนเรื่องกันเอ้ยนี่มันมีเงื่อนงำนะเนี่ยแบบนี้ ใช่ไหมไพมอน นอนนอนต้องบอกพี่มาดีๆอย่ามาเงี่ยนงำอย่างนี้แล้วก็หนีไป อืมก่อนไปเดี๋ยวขอเอาเห็ดหน่อยสักดอกหนึ่ง นี่ไอเทมใหม่อย่างนั้นเหรอเอา cutscene อีกแล้ว
Hey, you! Stop right there!
อีผู้ใด ใครใครมันบอกให้เราหยุดโอ้ผู้สาวซ้ำหน่อยด้วยนี่ นี่กระโดดมาบังขวางทางไว้ เธอเป็นใครกัน
May the Anemo God protect you, stranger.
อืมเขาว่าเราเป็นคนแปลกหน้าเหรอ
I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
เขาเป็นหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินชื่อว่าเอ มเบอร์
You don't look like citizens of Mondstadt. Explain yourselves.
เอาแล้วเขาให้ผมร้องเพลงชาติกับหลังเนี่ย
We're not looking for trouble.
That's what all the troublemakers say.
ไม่ได้การแล้ว แบบนี้ต้องทักทายเขาหน่อยแสดงความเชื่อ ใจหน่อยความ
Doesn't sound like a local name to me.
บริสุทธิ์ ฟังชื่อดูแล้วไม่น่าใช่คนที่นี่ แน่นอน
And this mascot, what's the deal with it?
มัสคอตที่มาด้วยเป็นเพื่อนหรือเป็นอาหารอาหารครับ
Hey!
That's even worse than being a mascot!
So to sum it up, you're traveling partners, right? Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
เร็วๆ นี้มีมังกรยักษ์ อย่างนั้นเหรอ
Best you get inside the city as soon as possible.
อ๋อก็บอกให้เรารีบเข้าเมือง พาเราเข้า เมืองหน่อยสิ
It's not far from here. I'll escort you there.
Oh, aren't you out here for some other reason?
I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
ยัง ยังบอกแล้วเป็นคนแปลกหน้าอีกเดี๋ยวเถอะ
Oh, uh, I'm sorry. Probably not something I should say as a knight. I give you my apologies, uh,
คุณนักเดิน ทางแปลกหน้าผู้น่านับถือเหมือนพูดประชดเลยว่ะ
strange yet respectable travelers.
That sounded so fake!
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook?
ดูส่งแล้วอะไรแล้วก็เป็นคู่มือการเป็นอัศวินนะคนนี้ cutscene เนาะอ๋อไม่ใช่ อ๋อได้ตัวละครใหม่ โอ้สี่ดาว ชื่อเอมเบอร์นะ ก็เป็นสายยิงธนู น่าจะสาย carry แหละ โอเค ยังติด อาร์ วี อยู่ <laughs> อ๋อ ก็เป็นตัวยิงไกลนะ ไหนขอลองยิงหน่อยสิ อืมเล็งยากอยู่นะ ความรู้สึกผม ไหนลองยิงนกอ้วนตัวนั้นหน่อยสิ ได้อยู่ได้อยู่
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
คุณนักเดิน ทางผู้ไม่รู้ ที่มาพวกคุณมาทำอะไรที่เมืองมอนสเตดกันล่ะ
He got separated from his sister during a really, really long journey.
แน่นอนครับผมมา ตามหาน้องสาว ที่หายไปครับ
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
ไพมอนก็มาช่วยให้ ตามหาน้องสาวผมอีกแรงนึงนะครับ จริงๆก็คือเป็น อาหารฉุกเฉินนี่แหละ
Oh, looking for your family?
หิวเมื่อไหร่ก็จับแดกเลย
Huh. Uh...
อืมตะกี้เปิดหีบได้ Silver Sword นะ อืม สองดาว เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกัน
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
นี่ได้ คนช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาปริ้นใบ ประกาศแปะ
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple. You'll understand in a bit.
อืม อยู่ดีๆก็ได้รับจ็อบมาช่วยเอมเบอร์เขาทำงาน ก่อนจะไปดูงานเดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนแป๊บนึง น่าจะได้ไปทำกับข้าวนะ โอเค อันนี้ก็มา
Uh, a hilichurl!
อันนี้ครับ จุด teleport ครับ จุด warp
Quick, get it!
ก็ทำให้มันเป็นสีฟ้าเนาะ เราจะได้ใช้งานได้ เรียบร้อย ปลดล็อกเสร็จ อ๋อ เห็นเขาบอกให้เราไปตีอันนี้ครับ โอ้ ตัวเดียว ชิวๆ งานกล้วยๆ
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
อ้าว quest ยังไม่จบว่ะ เห็นปุ่มส้มๆตรง map เดี๋ยวไปดูกันแป๊บนึง นึกว่าจะจบแล้ว อืม มาเป็นค่ายเลย อย่างนี้ต้องเล็งตัวตีไกลก่อนเลยนะครับ อยู่บนหอคอย มานี่เลย ทดสอบความแม่นหน่อยดิ เอ้ย โดนไป จะครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ย เราก็โดนนี่ว่ะ ดอกที่สองไม่มีพลาด เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับเป็นตัวระยะประชิดก่อน โอ้ยโอ้ยมันมันตีผม บังอาจมาก บังอาจ นี่ อย่าลุมดิ ทีละตัว ทีละตัว ทีละตัวได้หมด
Huh,
เฮ้ เรื่องกล้วยๆแต่ว่า
nothing to it.
คิดไม่ถึงเลยนะว่าที่แท้เธอก็ไม่ใช่
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
นักเดินทางทั่วไปที่ไม่มีความสามารถกระจอกกระจอก
Thanks for the backup.
ขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกยังไงบ้างที่สู้ไปตะกี้
How'd it feel?
สบายๆครับ
Now that you mention it, how is it the Hilichurls ended up here?
ทำไมพวก ฮิลิชัวถึงมาโผล่แถวนี้ ชื่อมันอ่านยากชิบหาย
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to city.
สิ่งมี ชีวิตพวกนี้ปกติก็ไม่น่าจะอยู่แถวนี้นี่แอมเบอร์บอกใช่สิพวกมันควร
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
ป้วนเปี้ยนอยู่แถวป่าลึกนู่น
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently,
แต่ว่าช่วงนี้ Storm Terror โผล่ออกมาบ่อยๆ ส่วนผลไม้ก็ โดนทำลายไปแล้ว
our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
การค้าก็ได้รับผลกระทบไปด้วย อะไรคือ Storm Terror วะ
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุมา ทีก็จะมีคนได้รับบาดเจ็บ ฉะนั้น กองอัศวินก็จะต้องคอยปก ป้องกันให้ ดี อ๋อ ตอนนี้เหมือนเขาจะเจอปัญหานะครับ กับไอตัว Storm Terror
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เพราะงั้นเจ้า monster น่ารำคาญพวกนี้เลยเข้าใกล้มาเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
ใช่สิ แต่ว่าวันนี้ก็ทำลายไปได้ไป ได้หลังหนึ่งแล้วนะ
Come with me.
ก็ยังโอเคอยู่
A responsible knight must make sure to see to the city safely.
มากับ ฉันสิโอ้โหต้อนรับ อย่างดีเลยขัดกับตะกี้มาก ก่อนจะเข้าเมือง โอ้โห มีกล่องเพียบเลย ได้เวลาเปิดหีบแล้วครับ ได้ กระดาษอันนี้แล้วได้ขน
Is this an answer from this world?
นกด้วย แล้วก็ตีกล่องนะ ตีไปเรื่อยๆ น่าจะมีแค่นี้แหละนะกล่อง ได้อะไรเนี่ย โอ้ได้กระหล่ำปี เอาไปทำกับข้าว ดูดิตีกล่องนี้ได้อะไร อืม ได้ลูกสนกับได้แอปเปิล ก็น่าจะไปทำกับข้าวได้หลายอย่างนะดูทรงแล้ว เดี๋ยวผมต้องเข้าเมืองแล้วครับ นี่แค่ quest แรกกูยังเดินเข้าเมืองยังไม่สำเร็จเลยเดินเลาะไปเรื่อย ยางรอดู
I'm the survival expert of the Adventurers
อืมถังมันวิบวับ ขอฟาดสักทีนึงหน่อยดิ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย ได้แอปเปิลลูกเดียว แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวขอเอาผลไม้กัน อ๋อเพิ่งเด้ง เน็ตมีปัญหาแน่เลย โอเคได้เห็ดกับได้น่องไก่นะครับ ไหนลองคุยกับคนนี้สิเขาชื่ออะไร ชื่อลิน
What should I cook next?
อาหารจานต่อไปจะทำอะไรดี นะอ๋อ
Oh, are you travelers from around here as well?
พวกเธอเองก็ เป็นนักผจญภัยแถวนี้งั้นเหรอ เฮ้อเพิ่ง มา
No, we just happened to be passing by. What?
I see. Welcome, travelers.
อืม มียินดีต้อนรับด้วยมารยาท ดีจังแนะนำตัวด้วย
I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild.
นะครับ อ๋อเขา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอา ชีวิตรอด
As eat before you go,
กินให้อิ่มท้องก่อน นี่ คือกฎแรกของการเอา
the first rule in the Wilderness Survival Guide.
ตัวรอดในโลก กว้าง ถั่วต้มครับ
Picnic? Oh, Paimon just loves picnics! My travel partner here is good at cooking as well.
เฮ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้ดิไพมอน เราเพิ่งต้มมาม่าเป็นนะ
That's okay. Let's see what you can do.
ไม่เป็นไร ไฟติดแล้วให้ฉันดูฝีมือเธอหน่อยสิ ได้เลยอย่าด่าเหมือน
You won't get a lot of chances like this to learn from a survival expert.
เชฟกอร์ดอนแรมซี่นะ
There are some mushrooms and meat in the barrel over there.
ฉัน ใส่เห็ดกับเนื้อเข้าไปใน หม้อนั้นลองทำ chicken mushroom skewer ให้หน่อย
Try making a chicken mushroom skewer for me.
สิ อ้าวแล้วอันนี้คืออะไร อ๋อเพิ่งตีไปเออตีไปก่อนนี่หว่า <laughs> ได้เวลาทำไก่เสียบกับเห็ดแล้วครับ ไหนดูหน่อยดิ อ๋อดอกไม้นี้ที่เก็บมาทำน้ำตาลได้ด้วย อ๋ออันนี้ก็ทำได้สามสามไม้มะดูทรงแล้วสามไม้ ใส่หม้อไปเลย อ๋อแล้วก็จุด ไม่ให้ทำแบบนี้ เหมือนปั่นไฟในเกมดบดลเลย โอเคทำครบสามไม้แล้ววัตถุดิบดีคนทำก็เก่งนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละขอบคุณครับเชฟเดี๋ยวผมต้องเข้าเมืองไปแล้ว โอเคมีไก่เสียบกับเห็ดแค่นี้ก็พร้อมบวกแล้วครับ น่าจะเพิ่มเลือดได้เยอะๆเลย อันนี้ก็ยังไม่กินนะเลือดลดแค่นี้ไม่ตายหรอกไกลหัวใจอยู่ โอ้นี่ใช่หน้าทางเข้าเมืองใหญ่อยู่เฮ้ยนั่นมันฝูงนกพิราบนี่โอ้ตั้งแต่เด็กจนโตสักทีนึงเออบินไปแล้วว่าไงทิมมี่ ทิมมี่บอกเธอทำอะไรน่ะนกพิราบกลัวหนีไปหมดแล้ว เดี๋ยวมันก็บินกลับมาปกติก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมันไม่กลับมาเหมือนพ่อล่ะ อุ้ยเชียดราม่าเฉยโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกมแบบนี้นี่จะมีเนื้อเรื่องแอบ dark dark อยู่นะเห็นภาพมันสดใส โอเคก็เดินเข้าไปหน้าเมืองแล้วนะครับ ก็ต้องทักทายหน่อยแล้วอย่ากวนตีนเหมือนทหารเอ้ยเหมือนนี่นะทหารโยโกฮาม่า <laughs> ไหนลองไปถามเขาหน่อยสิคุณสเวน สวัสดีมีอะไรที่กองอัศวินช่วยได้บ้างไหมครับ งั้นคุณเป็นใครกันแล้วกัน อ๋อเป็นหน่วยรักษาการของอัศวิน มีคู่มือแนะนำของกองอัศวินเออคู่มือนี้น่าจะสำคัญนะเห็นเขาท่องกันเกือบทุกคนเลย อ๋อมันก็จะเป็นเกี่ยวกับรากฐานความสำคัญสันติภาพความมั่นคงในเมืองอารมณ์ประมาณนี้ ไม่ไม่โยงกับการเมืองนะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาถามคนนี้ดีกว่านะ ชื่อลอเรนเซ่มั้งชื่ออ่านยาว มีอะไรช่วยไหมเกี่ยวกับเมืองนี้ก็แล้วกันอธิบายหน่อยดิ เป็นมงกุฎแห่งแดนเหนือเป็นเมืองแห่งบทกวีและเสียงเพลงเป็นเมืองที่งดงามมากอืม ไม่นานมานี้มีนักกวีพเนจรเข้ามาในเมืองนี้ด้วยลองไปหาเขาสิ บทเพลงเขาจะว่ายังไงนะค่อนข้างคลาสสิกมั้งอืม ประมาณว่าย้อนกลับไปหลายพันปีโอ้โหหลายพันปีมึงฟังทันได้เหรอวะเนี่ย <laughs> อืมงั้นเธอก็ถามทุกคนแล้วว่ากันว่าระยะหลังมานี้ช่วงกลางคืนจะมีฮีโร่ผดุงความยุติธรรม อัศวินรัตติกาลเปล่า ไม่ได้ไม่ได้พูดแบบนี้ยาวๆต่อไปไม่ได้แน่เพราะกูอ่านไม่ทันแล้ว <laughs> ไว้คุยกันหลังนะโทษทีโอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอตัดจบ part นี้ไปนะเข้ามาในเมืองมอนสเตดแล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ